เตรียมพร้อมด้วย
นี่
ตามท้ายซุปตากัน
ผ้าไตรคุณโยมชุดละศรัทธาเท่านั้นเองคุณ
ซุปตา
อ้าว
โยม
โอ้ยได้เบิ่งก็ตั้งเวทีก็เอาเนาะโยมไปใหญ่ก็ได้
ใส่ตั้งท้ายซุปตา เออห้าร้อยคะแนน
ปูเสือละนางเบิ่งก็ตั้งเวทีก็เอาบ่เนาะ เพิ่นเด้อสามทุ่มเพิ่นเด้อมันถึงสิแสดงเออได้ไปเห็นก็ตั้งเวทีก็มีแห้งเนาะว่าซั่นนะ โอ้ยเนาะ
เลือกได้เลยคุณโยม
โอ้
หนึ่งร้อยบาท
นี่แหละ
ให้หนึ่งคนเดียว
เออเพิ่นสิบ่เหงาเพิ่นแนมเห็นผู้เบิ่งเพิ่นมีกำลังใจเด้ถึงว่าคนไหวเพิ่นตั้งเวทีอยู่ก็ได้เพิ่นมีกำลังใจเห็น
ไป ตามซุปตา
โยมพ่อใหญ่พ่อใหญ่ไปนั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงาน
นะคุณโยมนะ
เพิ่นก็มีกำลังใจ
คนหนึ่งทอง
แต่ไปตั้งบ่มีไผไปเบิ่งเลยนี่โอ้ยแต่ภาคกลางนี่บ่มีไผไปใกล้แล้วเด้ภาคกลาง
วันที่สิบหกคุณคุณโยมนะจุดขอพรจาก
เออแต่เพิ่นเล่นแต่เที่ยงคืนตีสองเท่านั้นยังดน
พระอาจารย์ หลวงพ่อแม่
ไปภาคกลางเนาะ เป็นภาคอีสานเพิ่นสิเล่นฮอดใจโคโลเลยเมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่เมื่อเช้า
ขอ จุดยุบโอปาทาน
หกโมงสิบแปดนาทีเพิ่นเลิกไปโอ้ยจะมันคักแน่
ให้โชค แล้วก็ให้
โยมไปใหญ่กับพอดีคือกันได้บ่เนี่ย
ท่านลาภได้ยศคณะกรรม
อ่า
กันชัยไม่ได้ติด
การมาแล้ว
แต่เป็น
ไม่
ค่อยๆ
ภาคกลาง
ติดทอง
ชมไปนะคนเดิม
เนี่ยเมื่อทำไมเที่ยงคืนหายหมดนะมา
ติดทองอ๋อรอบที่
ถ้าไม่
นั่งเงียบๆ
สามไม่ติด
ทำวันนี้พรุ่งนี้ไม่มีโอกาสแล้วนะคนโยมนะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะ
อยู่แต่โต๊ะ เป็นเล่นงานเพิ่นเนาะ เป็นการเป็นเรื่องเพิ่น
นะคกคกคักคักเพราะว่าจัดสถานที่เคลียร์พื้นที่นะคนโยมเนาะ
เป็นงานเป็นการเป็นเรื่องเพิ่นเพิ่นก็ บ่ได้อยู่นำปานนั้นดอก
ถ้าคนไหนยังไม่ได้ปิดทองคนโยมรีบปิดทองนะ
เพิ่นมาเรียกโต๊ะจีนจังซี่เมื่อนั้นเรียกสามร้อยโต๊ะระเบียบเพิ่นไปกันโอ้ยเต็มวันนั้นรถบ่มีหม่องสิจอดรถ
นะปิดทองลูกนิมิตนอกอุโบสถเลยคนโยม ตรงนี้พอเขาตัดลูกนิมิตปุ๊บนะ
มาแล้วก็ทำเป็นรถจอดไปโต๊ะนะคุณโยมนะแล้วก็
เราก็จะได้เป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่อุ้มครูบวชใหม่คนโยม
อย่าเพิ่งไปไหนนะกันเราครัวก็คุยมีข้าวให้ทานอยู่ได้เนาะ
นะ
อ่ามี
เพราะฉะนั้นเวลาคนโยมนะช่วงนี้กำลังว่าง
เราก็ดูรอดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้จะมาสร้างความสุขให้แก่หัวใจของเรา
โยมก็คนไหนทำแล้วทำซ้ำอีกทีคนโยม
เพราะคนเราก็ต้องการมีความสุขทางใจการอาหาร
จากห้าวันก็เป็นหกวันจากหกวันก็เป็นเจ็ดแปดเก้าเหมือนกันคนโยม
ความปรารถนา เมื่อวันที่เราเสกพระบทตัวไปไหนไปไหนไปไหนนะจะสร้างสร้างความสุขทางใจนะโยมนะไม่ต้องการอาหาร
ปิดทอง เก้าวัดเราเอาวัดเดียวเนี่ยแต่ทำเก้าครั้งคนเดียว ชีวิตเราก็จะได้ก้าวไปสู่ความสำเร็จก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางที่ดี
สวยอ่ะ เป็นสีเขียว
กายเราก็ยังมีกายเราก็
เรียกว่า
วันเขียว
ยังต้องการอาหารนะคุณโยมนะวัดศาสนารักษา
เอาบุญเอากุศลทุกทุกวันคนโยมนะ
ใจเราก็ต้องการอาหารต้องการอาหารทางใจ
เดี๋ยวโยมจะทำบุญจุดใดจุดหนึ่งให้ได้เก้าครั้งคนโยม
ก็คือบุญหรือว่าการร้องเพลงนี่แหละ
นะซึ่งมีงาน
นะการดูการละเล่นนี่แหละ
กันทางด้านโน้นจากคนโยมนะ
นะเอาแต่เสียงตุ้มตุ้มมากระแทกใจนี่ก็ยังเต้น
งานของเราก็มีสี่คืนห้าวันเท่านั้นเองคนโยม
อ๋อสี
ตุ๊บตุ๊บแต่พระก็มีหัวใจหลวงตาก็ยังมีหัวใจนะคุณโยมนะ
เนาะ เราก็นามาทำบุญเติมบุญเสริมบุญซ้ำกันคนโยม
ได้ยินเสียงไม่ได้เหมือนกันละใจมันก็
รอบหนึ่ง
นะ
เต้นตุ๊บตุ๊บเหมือนกัน
ผ่านไป
เออ
อาจารย์นะเพราะเรายังมีเลือดเนื้ออยู่
เพราะว่าพรุ่งนี้โยมจะทำนี่อาจจะคงจะขับไปเพราะว่า
นะพระบวชเอาคนบวชเข้ามาเป็นพระก็ยังเป็นคนนะคุณโยมนะ
จะต้องจัดต้องเตรียมจะเคลียร์พื้นที่นะ
นะ เออกำลังบวชเข้ามาเป็นคน
ต่างๆก็เยอะเนาะคุณโยมเนาะเริ่มจะเวลาสิบเก้านาฬิกา
ไอ้ตรงนั้นเพิ่นเป็นไอ้นี่ของสาวน้อยเป็นบางแพนเด้อไอ้เพิ่นเป็นอันนี้เพิ่นเป็นบูธของเพิ่น
แต่สิบหกนาฬิกาในคนโยมนะเคลียร์แล้ว
อ่าเป็นบูธของเพิ่นทางเขาเนี่ยเพิ่นตั้งวันนี้ล่ะเป็นบูธของเพิ่น
เคลียร์ทุกอย่างเข้าสู่นาเรียกว่า
อ่าเป็นบูธสาวน้อยเป็นบางแพน
เรียกว่าเข้าสู่พิธีการในการที่จะเข้าสู่พิธีตัดลายลูกนิมิตนะคุณโยมเนาะ
เออก็เรียกหาตรงท้ายเต็นท์เฮานี่ล่ะ เดี๋ยวเขาสิมานั่งเต็มซะก่อนคำมาเจ้าตั้งบ่ได้เด้ข่อยก็ยังโดนหย่อไปติดโบสถ์พุ่นเจ้าว่า
เพราะนั้นโยมทั้งหลายก็คงจะเดินทางมาตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวเขามาหย่อข่อยไปติดโบสถ์เออเต็นท์น้อยๆดอก
นะฉันก็ยังเป็น ว่านะ คณะวงดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะไปเริ่มช่วงไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เออนี่รับตรงนี้แหละนี่รับตรงนี้แหละ เดี๋ยวหลวงตาสิโยให้บ่ได้พอรับได้มาหลายปานใดล่ะ
จะซอดแจ้งหรือจะแจ้งจากป่าก็ไม่รู้นะคุณโยมนะก็
เออสิมาจากคน
โอ้สวย
ต้องรอดูเอาเองนะคุณโยมเนาะ
เออจากคน สิมารับจากคน ถ้ารับจาก
ส่วนโยมคนไหนยังไม่ได้ทานอาหารก็ไปจากคุณโยมนะที่หน้าโรงครัวของทางวัดด้าน
ถ้าสิบกว่าคนได้อยู่ถ้ายี่สิบคนได้ได้ ถ้ามาเพิ่นก็มาหลายหกสิบคนก็
หลังศาลา
เออเออเอามาประมาณสิบคนยี่สิบคน
นะหลังนี้นะคุณโยมนะมีโรงทาน
เออเออคอยตั้งเขาจังหน่อยลูกเด้อลูกเด้อ
นะมีอาหารบุฟเฟ่ต์พอที่จะได้ทานได้นะคุณโยมเนาะ
เออเอาเอาตั้งตั้ง
เพราะว่าเจ้าภาพโรงทานมีเยอะคุณโยม
แต่เจ้าบ่ตั้งเขาสิเขาสิยอเด้เจ้าบ่ตั้งเขานั่น
นะ บางท่านนี่มาเปิดยังไม่ถึงชั่วโมงเลยหมดแล้ว
เดี๋ยวหลวงตาก็สิยอที่โบสถ์ที่กัน อีกจักหน่อยนี่
แต่โรงทานของแม่ครัวเราก็ยังทำเสริมทำเพิ่มทำเติมอยู่
ตอนนี้เพิ่นกำลังกำอยู่ เมื่อคืนนี่โอ้ยจะเป็นหลายจังวะ
กลัวโยมเดินทางมาแล้วจะหิวจะอดคนโยมก็เลยนะมีโรงทานของทางวัดคอยประคับประคองด้วยนะคุณโยมเนาะ
หลายคักหลายแน่ โอ้ยแต่บ่เคยเห็นก็ต้องเห็นแต่หลวงตาไปอยู่แถวภาคกลางนะคนอีสานแท้ๆก็ไปอยู่ภาคกลางก็บ่เคยเห็นจังซี่จักเทื่อ
อาหารก็พอจะมีให้ได้ขบได้ทานกันนะคุณโยมนะ
แต่ก็เพิ่งมาเห็นนี่ล่ะ นะ ก็มีความสุขถ้าเห็นพี่น้องเฮา
จะ จะ จะดื่มน้ำดื่มคุณโยมก็
นะทำบุญบ่แบบ
มีอยู่ใน
บ่ตีเลยแหละว่าซั่นน่ะ
หยิบมาดื่มหยิบมาทานได้
นะมาเบิ่งก็เป็นให้กำลังใจถ้ามาเบิ่งหลาย
บางครั้งพ่อค้าแม่ขายก็มีโอกาสเข้ามาทำบุญกันนะ
นะคณะหมอลำเพิ่นก็มีกำลังใจเด้ถ้าบ่มีคนเบิ่งนี่โอ้ยเราก็เล่นไปบ่เป็นคือกันล่ะโอ้ยมันเศร้าใจคือกันล่ะ
ถ้ารอพรุ่งนี้อาจจะนะอาจจะ
สวยงามค่ะ
ถ้ามี
ไม่มี
โบสถ์
คนมาเล่นหลายเพิ่นก็ดีอกดีใจนะตั้งใจ
เวลานะคุณโยมเนาะ เพราะว่าคุณโยมเขาบอกว่ามาทำ
แสดงเป็น
โบสถ์สี
ถึงเวลา
จังซั่น
เขียวค่ะพี่น้อง
สิบสามนาฬิกาเท่านั้นเองนะคุณโยมนะ
นะ ก็คือให้ความสนใจจังซี่
นั้นเราก็ทำบุญวันนี้ให้เต็มที่สร้างบารมีของตัวเราให้เพิ่มขึ้นนะ
นะเพิ่นก็มีกำลังใจหลาย เป็นจังซั่นตอนนี้ยุคนี้เขาบอกว่าหมอล
ตรง
ไปเลยค่ะ
ำยุคให้เทคเด้อบ่เจ้า
ราคาของจะ คุณโยมนะราคาของท่านอุโบสถ
รับกันได้น้อยแน่ก็ต้องเอาละนะต้องต้องโอ้ยเต้นกันว่าซั่น
ส่วนทางด้านนี้เป็น
นะ แต่ซุมื้อนี่
ลานของอุโบสถหลังนี้นะคุณโยมนะซึ่งมี
หมอลำท่านรอลำสมัยใหม่บ่คือแต่ก่อน
นาง
แต่ก่อนมากก็บ่ค่อยได้เต้นดอกก็มาก็โอละนอโลดล่ะไปจังซั่นเป็นเรื่องเป็นราวไป
นาคทั้งสี่ทิศเลย นะมี นางพญานาค
แต่ซุมื้อสิอ่า
อยู่รอบบริเวณทางขึ้นทางลงเลยนะคุณโยมเนาะ
ออกมาเต้นก่อนเออ
ถ้าให้โยมเดินสักหนึ่งรอบ
เออก็เบิ่งเอาเด้อเพิ่นแนะนำเดี๋ยวพวกเงินผู้ต้องปัดตัวนี้นะลูกเด้อนี่ตัวสองต้นนี่แหละผู้พ่อผู้แม่เฮาเนาะ
ลงไปเจอลูกนิมิตจุดที่หนึ่งที่สองที่สามก็ปิดทองนะคุณโยม
อ่ารักพ่อติดพวกเงินรักแม่ติดโพทองรักทั้งสองติดตะกันทั้งทองเออติดจ้ะ
นะ พอไปถึงจุดที่เก้าปุ๊บก็ขึ้นบนโบสถ์เลยก็ได้คุณโยม
เฮามีเฮาก็ติดเด้อบ่มีก็ขึ้นกรรมการเพิ่น
บน
อ่าถ้าเฮาบ่ไหวเฮาเป็นมนต์ก็ทำตามกำลังของเฮา
ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าโยมจะได้ถวายผ้าไตร
นะเขาเป็นสร้างเขาก็ทำตามกำลังของสร้างเนาะแต่เฮาเป็นมนต์เฮาบ่ไหวก็ขึ้นคณะกรรมการเด้อเฮาบ่ต้องไปปักเดี๋ยวผู้อื่นเสียวเยียงในกับพ่อกับแม่ของเฮารักพ่อติดโพเงินรักแม่ติดโพทองรักทั้งสองติดทั้งเงินทั้งทอง
เป็นเจ้าภาพบวชนาค คือบวชไฟ เราจะได้อานิสงส์แห่งการบวช เราก็จะเป็นผู้หนึ่ง ที่ทนุบำรุงวัดของเราให้มีแต่ความเจริญ
นะเออเฮาปักตรงนี้ละจ้านะปักตรงนี้เด้
อีกหนึ่งร้อยบาทก็ขอให้รวย
อ สาธุปักอธิษฐานเอา
ร้อยล้านอาจารย์ติเองตอนนี้ก็
สาธุบอกพ่อบอกแม่นะไปว่าจะอีหยังดอก
ได้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาผ่านอีกเล็กน้อยนะคุณโยมเนาะ
เออบ่ได้ว่าหยังแต่ว่าถ้ามันบ่ไหวเนาะโยมเนาะบางที่เฮาบางที่บ้านเฮาเฮามาเสลียเสียสละทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ภายในนี่
ช่วงนี้ก็พอแน่ใจ จะได้สลับปรับเปลี่ยนให้กับ
นะมันบ่ไหว
ท่านอาจารย์มา
นะแต่ทำบุญแล้วมันเดือดร้อนอย่าไปทำเด้อโยมเด้อนะแต่มันเดือดร้อนอย่าไปทำ
อาจารย์สองท่าน แม่ชีจะรอก่อนรำวงกันไปเนาะ
ทำบุญแล้วให้เฮามีความสุข
ก็จะได้ประคับประคอง
นะบ่เดือดร้อนเขาบ่เดือดร้อนเฮานะเฮาทำลงไป
นะกองบุญของเรา โยมเดินทางมาก็จะได้
นะ อ่าทำดีทำลงไป
มาแล้วค่ะซุปตาเฮา
นะผู้ใดสิว่าจังไดสั่งเฮาทำดีนะ อ่าบ่มีไปหูไปเห็นก็สร้าง
เข้าไปเลยข้างในเลย
ให้เฮาเฮ็ดเอาเออให้เฮาเฮ็ดเอา
เออติดหมดติดหมดแล้วบ่
นะ เออถ้าเขาทำแล้วเดือดร้อนอย่าไปทำเด้อนะแต่ทำมาทำแล้วความสุขเอาไปเฮ็ดเอาเฮ็ดเอา เอาท่านบาทสองบาทก็เป็นบุญด้วยกันเด้ แต่ขาดบาทก็เป็นร้อยขาดบาทก็เป็นสิบ ขาดบาทก็บ่ได้ขาดดอกก็ลองบางทีเราเงินหมื่นนี่ขาดบาทหนึ่งก็บ่ได้ตี เออคนจีนเพิ่นอาศัยเงินสลึงเงินสตางค์ก็บ่ได้เพิ่นเงิน
นะครับของพระบรมสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะ
ท่านนายกเป็นเอาเท่าไหร่เนาะ หกสิบ
ช่วงนี้สบายสบายคุณโยมนะคณะกรรมการของหลวงพ่อ
อ่าหกสิบใบขนมอีกยี่สิบ บ่ได้บ่หลาย นะแต่ก่อนก็เข้าโรงเรียนมือแรกหลวงตาได้แค่เท่าใดห้าสิบตังค์โอ้ยดีใจ
จะไปอาบน้ำอาบท่ากันก่อนก็ได้นะ
นะ
ให้เวลาห้านาทีโยม
เออเป็นจังซั่นมันยุคทันสมัยเนาะทุกมื้อ
อย่าไปอาบเยอะหน้าหนาว
เออยุคทันสมัย
เดี๋ยวแขกเข้ามาแล้วจ้ะคุณโยมนะจ้ะเดี๋ยวแขกมาแล้วก็
บุญกุศลสร้างร่วมกัน เออก็โมทนาสาธุนะ
จะจุลมนจุลเก น้ำพุทธของหลวงพ่อก็มาอีกแล้ว
ว่าไงลูก
สาธุนะ
โอ้รองเท้า
ทำก่อนรวยก่อนคุณโยมนะ
เออแล้วแล้วก็ไปพักตรงไหนนะคุณโยม
วันนี้เต็มตู้แล้วเริ่มจากคุณโยม
เอาใกล้ๆเนาะพักรีสอร์ทหรือว่ายังไงรักรีสอร์ทเนาะ
นะ มาช่วยกันใส่ให้เต็มนี่แหละจ้ะ นะ
เออจ้า
แต่ละตู้นี้
อ่าเอา
นะ ขยับดูแล้วก็น่าสงสารจ้ะคุณโยม
เออก็โมทนาบุญด้วยนะคุณโยมนะอ่าพักรีสอร์ทแล้วก็ไปแล้วก็มาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ตั้งมาสี่วันยังไม่เต็มตู้สักวันเลยคุณโยม วันนี้เราก็มา
แล้วก็ของพรุ่งนี้ก็
ช่วยกันใส่นะ
ตัดหวายเสร็จก็จะได้เดินทางกลับ
คณะกรรมการด้านบนดูแลลูก็ดี
ก